คิว แอนด์ เอ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ อี พี สิบสาม เรื่องซ้อมความเข้าใจการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการอย่างไรในการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างสำหรับปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังรายละเอียดกันค่ะ
การเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสี่ ทับว สี่สองแปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง กรณีใช้จ่ายจากเงินงบประมาณ ก่อนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะผ่านการพิจารณาของรัฐสภา ให้หน่วยงานของรัฐเตรียมการจัดซื้อจัดจ้าง ในขั้นตอนที่เป็นเรื่องภายในของหน่วยงานของรัฐไว้ก่อน การจะถือว่าหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงิน ก็ต่อเมื่อคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ได้พิจารณาร่างเป็นรายหน่วยงาน และมีมติเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ก่อนนำเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระสอง เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณแล้ว สามารถประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี จนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้างไว้ก่อนได้สำหรับขั้นตอนการลงนามในสัญญา หรือข้อตกลงเป็นหนังสือได้ ก็ต่อเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด มีผลใช้บังคับ และได้รับจัดสรรงบประมาณค่ะ กำหนดเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวนการจัดซื้อจัดจ้าง จะมีการลงนามในสัญญา หรือข้อตกลงได้ก็ต่อเมื่อ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด มีผลใช้บังคับ และหากไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หน่วยงานของรัฐสามารถยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นได้ การบันทึกข้อมูลในระบบ อี จี พี กรณีได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณแล้ว ก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระสอง หน่วยงานของรัฐสามารถบันทึกข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องระบุรหัสงบประมาณและรหัสแหล่งของเงิน และเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลใช้บังคับ ต้องบันทึกรหัสงบประมาณและรหัสแหล่งของเงินที่สำนักงบประมาณกำหนดให้แล้วเสร็จก่อนลงนามในสัญญา หรือข้อตกลงเป็นหนังสือ สอง กรณีที่ไม่ได้ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณ เมื่อได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้มีอำนาจในการพิจารณางบประมาณ ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ ข้อบัญญัติ ข้อกำหนด หรือแนวทางปฏิบัติว่าด้วยงบประมาณของหน่วยงานของรัฐนั้นๆแล้ว ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง จนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้าง ถือปฏิบัติตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสองทับวสี่หนึ่งสี่ ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ